มาแล้วมาแล้ว เห็นล้อนี้แล้วคุณเดาได้ไหมว่านี่คือ Chevrolet Camaro หรือพูดอีกนัยหนึ่งก็คือชื่อที่คนทั่วไปคุ้นเคยกันมากกว่า คือ Bumblebee ใน Transformers วิดีโอตอนนี้เราจะติดตามคนที่กำลังดำเนินการถอดชิ้นส่วน อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญการซ่อมแซมโมเดลรถ Russell Weston พี่ซูเพื่อทำการซ่อมแซม Bumblebee คันนี้ให้สมบูรณ์แบบ พูดถึง Camaro ที่เกิดขึ้นครั้งแรกในปี 1996 การเปิดตัวมีจุดมุ่งหมายเพื่อแข่งขันกับ Ford Mustang ในสมัยนั้น ด้วยเครื่องยนต์ V8 ที่แรงดัน การออกแบบที่แข็งแกร่งและราคาที่เหมาะสม จึงกลายเป็นหนึ่งในตัวแทนของรถมัสเซลคาร์อเมริกัน แต่ช่วงเวลาดีๆ ไม่ได้คงอยู่นาน ในทศวรรษก่อนเนื่องจากกฎหมายการปล่อยมลพิษที่เข้มงวดขึ้น สาย Camaro หยุดการผลิตจนกระทั่งปี 2010 รุ่นที่ 5 Camaro จึงได้กลับมาสู่ตลาดอีกครั้ง ซึ่งก็คือต้นแบบของโมเดลรถที่พี่สู่จะซ่อมแซมในตอนนี้ พูดถึงตรงนี้ พี่สู่ได้ทำการถอดชิ้นส่วนทั้งหมดเสร็จแล้ว ต่อไปเขาจะใช้เครื่องลอกสีเพื่อจัดการส่วนเปลือกนอก เรื่องหลักการของเครื่องลอกสีนั้นทุกคนคงคุ้นเคยกันดีแล้ว จึงไม่ขอพูดซ้ำที่นี่ ด้านล่างนี้ผมจะแบ่งปันความรู้ที่น่าสนใจกับทุกคน คือ Camaro รุ่นที่ 5 ที่เพิ่งพูดถึงเปิดตัวในปี 2010 แต่ภาพยนตร์ Transformers เรื่องแรกกลับเปิดตัวในปี 2007 รู้สึกเหมือนเวลาไม่ตรงกันใช่ไหม จริงๆ แล้ว Camaro รุ่นที่ 5 ในปี 2006 ได้เปิดตัวแบบคอนเซปต์แล้ว จนกระทั่งปี 2010 จึงมีเวอร์ชั่นผลิตจำหน่ายจริงเข้าสู่ตลาด ดังนั้น Bumblebee ในหนัง Transformers ปี 2007 อาจคันนั้นแน่นอนว่าเป็นแบบคอนเซปต์พิเศษ รถยนต์โปรกลับมาหลังจากลอกสีส่วนใหญ่แล้ว พี่สู่ใช้วิธีขัดด้วยลวดเหล็กเพื่อลบชั้นสีที่หลงเหลืออย่างสะอาด ขณะเดียวกันสำหรับจุดที่มีข้อบกพร่องบนเปลือกนอก ก็ต้องใช้ตะไบมาแก้ไข หลังจากนั้นก็สามารถเข้าสู่ขั้นตอนการทาสี พี่สู่จะพ่นสีรองพื้นสีเทาขาวลงบนเปลือกนอก รวมถึงสีเหลืองผึ่ง Camaro แบบคลาสสิก แน่นอน ยังมีลายเส้นแข่งสีดำและสีใสป้องกันความเงาสูง หลังรอให้ชั้นสีแห้ง แล้วก็เกิดปรากฏการณ์ผิวส้มที่คุ้นเคย สถานการณ์นี้แน่นอนว่าไม่สามารถยอมรับได้ ดังนั้นขั้นตอนต่อไปพี่สุจะใช้วัสดุขัดเม็ด 2,500 เพื่อขัดเปียกทั้งพื้นผิวหนึ่งครั้ง เพื่อแก้ไขปัญหานี้ ส่วนขวดนี้เป็นสีเงาสูงของแบรนด์ทามิยา หลังจากทาแล้วสามารถสร้างชั้นเอฟเฟกต์กระจกเงาบนพื้นผิว ทำให้ชั้นสีเปลือกนอกทั้งหมดดูลึกและชุ่มชื้นมากขึ้น แบบนี้ คือเอฟเฟกต์สุดท้ายของชั้นสีทุกคนรู้สึกอย่างไร ต่อไปต้องจัดการส่วนภายในรถ ขั้นแรกธรรมชาติคือการทำความสะอาด หลังทำความสะอาดเสร็จสำหรับแผ่นพื้นรถนี้พี่สู่จะพ่นสีหน้าสีดำรวมถึงสีหน้าสีเงินเฉพาะที่ รอให้ชั้นสีพื้นแห้ง ต่อไปธรรมชาติคือความเชี่ยวชาญของพี่สู่ เขาจะผ่านการแปลงชั้นกาวลงบนพื้นรถ เพื่อติดเส้นใยสั้นละเอียดเหล่านี้ให้เป็นพื้นกำมะหยี่เหมือนรถจริง พื้นกำมะหยี่แบบนี้ยังมีผลในการดูดซับเสียงรบกวนจากถนน ยับยั้งการสั่นสะเทือน ลดเสียงรบกวน กันลื่น ป้องกันความร้อน ส่วนที่ติดเข็มขัดนิรภัยสองเส้นนี้จริงๆแล้วคือภายในสองข้างของแถวเบาะหลังในรถ แผ่นประตู หลังจากจัดการชั้นสีและเข็มขัดนิรภัยรายละเอียดเหล่านี้เสร็จแล้ว พีซูก็ติดตั้งเข้าตำแหน่งที่สอดคล้อง ต่อไปเบาะนั่งเหล่านี้ หลังจากทำการพ่นสีตามสีที่สอดคล้องเสร็จแล้ว ก็จะถูกประกอบเข้าตำแหน่งที่สอดคล้อง แน่นอนการจัดการรายละเอียดบนเบาะนั่งเหล่านี้ก็ดีมาก โลโก้ ลวดลาย ล้วนยอดเยี่ยม นอกจาก เบาะนั่งแล้วยังมีเบรกมือและคันเกียร์ ส่วนแผงควบคุมกลางนี้จะยุ่งยากหน่อย มีรายละเอียดมากกว่า เช่น แผ่นตกแต่งสีเหลืองตรงกลาง ระบบมัลติมีเดีย แผงหน้าปัด ช่องลมแอร์ และพวงมาลัย เมื่อแผงควบคุมกลางทั้งหมดนี้เสร็จสิ้น ส่วนการจัดการภายในทั้งหมด ก็ถือว่าจบ ส่วนแผ่นหลังกระจกหลังนี้ และชุดด้านหน้าเพดานที่มีกระจกมองหลัง และแผ่นบังแดด รวมถึงแผ่นภายในประตูหน้า สิ่งเหล่านี้ต้องติดตั้งแยกบนเปลือกโครงรถ ขณะเดียวกันในกระบวนการนี้ พีซูก็จะประกอบสองส่วนของเปลือกนอกและภายในเข้าด้วยกัน นี่คือรูปร่างหลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนปัจจุบัน สามารถบอกได้ว่าความรู้สึกของรถทั้งคันชัดเจนมากแล้ว นอกจากนี้พี่ซูยังติดแผ่นป้องกันธรณีประตูที่มีโลโก้นี้ให้ส่วนล่างของประตูรถ สามารถบอกได้ว่าละเอียดมาก ต่อไปต้องจัดการเครื่องยนต์ V8 ดูดอากาศธรรมชาติขนาด 6.2 ลิตรแบบอเมริกันดั้งเดิมนี้ แล้วคำถามที่เกิดขึ้น คือ มีใครรู้ไหมว่าแผ่นกลมสีเหลืองสองข้างซ้ายขวาของเครื่องยนต์ขนาดใหญ่นี้คืออะไร ใครที่รู้สามารถบอกเราในพื้นที่ความคิดเห็นหรือด่านมากูหลังจากติดตั้งชุดเครื่องยนต์นี้ขึ้น ต่อไปเห็นเป็นโครงล่างรถ โครงล่างนี้ไม่มีปัญหาใหญ่ ติดตั้งชิ้นส่วนหลักของแต่ละส่วนก็พอ นอกจากนี้ยังมีกระเป๋าหลังที่ได้รับการจัดการด้วยพาสกลาดด้วย ต่อไปสามารถประกอบส่วนเปลือกนอกและภายในเข้าด้วยกัน ส่วนสองอันนี้เป็นท่อไอเสียของรถ แต่ไม่ตรงตาม มาตรฐานการใช้งานของพี่ซู ดังนั้น พี่ซูจะใช้เสาอากาศเก่านี้มาสร้างท่อไอเสียใหม่ หลังจากตัดให้ได้ขนาดที่สอดคล้องแล้ว ยังต้องใช้ไฟแช็กย่างเล็กน้อย แบบนี้จะดูเป็นมืออาชีพมากขึ้น หลังจากนั้นใช้กาวเรซินติดตั้งเข้ากับริมหลัง และติดตั้งขึ้นรถร่วมกัน จัดการท่อไอเสียเสร็จ ต่อไปยังต้องติดตั้งไฟท้ายที่จัดการแล้ว ป้ายทะเบียน ครีบฉลาม ตะแกรงรับลม ไฟหมอก ไฟหน้า ทั้งหมดไปยังตำแหน่งที่สอดคล้อง ต่อไปพี่สุจะผ่านกระดาษบางเหล่านี้ พิมพ์รูปร่างเรขาคณิตเฉพาะของกระจกกันลมหน้าหลังรถ และใช้ข้อมูลนี้ตัดกระจกกันลมใหม่ นี่คือรูปร่างหลังจากติดตั้งกระจกกันลมใหม่ยังคงแนบสนิทมาก ดังนั้นสุดท้าย เหลือเพียงล้อ4ล้อนี้ การจัดการไม่มีอะไรพิเศษ ไม่มีปัญหาใหญ่ สิ่งที่น่าแปลกใจคือมีจานเบรกและคาลิเปอร์เบรกมาให้ จุดนี้เมื่อเทียบกับโมเดลรถอื่นๆ ยังคงค่อนข้างละเอียด สุดท้ายติดตั้งส่วนล้อขึ้น โมเดลรถสปอร์ต Bumblebee Chevrolet Camaro ที่เคยถูกทิ้งร้างนี้ก็เสร็จสิ้นการซ่อมแซมอย่างเป็นทางการ วิดีโอตอนนี้จบแค่นี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชม หากชอบกรุณากดไลค์ติดตามลาก่อน อีกครั้งหนึ่งที่รอคอย ทุกคนมาสู่การเดินทางซ่อมแซมของแม็กซ์ลาก่อน